จ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงแลงจ้า บรรยากาศยามมื้อแลงกลางทุ่งนาคือเก่าละจ้าคือเก่าเหมือนเดิมค่ะที่เก่าเวลาเดิมของร้านกาแฟเล็กๆกลางทุ่งนาจ้าพี่น้องจ๋าโอ้พี่น้องเห็นหยังบ่พุ่นน่ะมื้อนี้มีว่าวสองตัวพี่น้องจ๋านะคะเห็นบ่มีว่าวสองตัวเด้อจ้านั่นอ่าหนึ่งตัวสองตัวจ้ามื้อนี้มีว่าวสองตัวเด้อพี่น้องหลานวิ่งว่าวอีหลี <laughs> ป๊าดขึ้นบักสูงหนึ่งพุ่นพี่น้องลมนิ่งๆจ้ะมื้อนี้แต่ว่าอากาศเย็นค่ะในช่วงแลงนี่ค่ะลมนิ่งอากาศเย็นจ้ะพี่น้องอันนี้บรรยากาศท้องทุ่งนายามมื้อแลงจ้ะเด้อให้เบิ่งบรรยากาศนี่มองจากร้านกาแฟเตยไปจ้ะลอดหน้าต่างไปนั่นบรรยากาศยามมื้อแลงเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าบ่มีหยังเด้พี่น้องอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ร้านกาแฟบ่มีหยังดอกเอาแต่บรรยากาศกลางทุ่งนาจั่งซี้ล่ะมาให้พี่น้องเราเบิ่งหนาวลมวีวีจ้ะลมวีวีลมวอยๆพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาวอากาศหนาวหนาวเดี๋ยวมื้อนี้สิดังไฟอีกก่อนพี่น้องหลังจากย้ายอันนั้นออกไปแล้วบ่ทันได้อั่นเอามาไว้อีกอยู่เดี๋ยวสิก่อไฟละจะเป็นคนดังแล้ววันนี้มื้อนี้สิเป็นคนดังพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเป็นคนดังสักวันเด้อจ้าวันนี้จ้าให้พี่น้องเขาเบิ่งภาพของร้านกาแฟจ้ะอุ้ยแม่นหยังกองอยู่หน้าอั่น <laughs> กองอยู่หน้าเต็นท์ลูกตาล <laughs> พี่น้องจ๋าเครื่องซักผ้าเตยพังจ้าได้ไปส่งร้านซักพี่น้องเอ้ยสี่ผืนห้าผืนจ้ะผืนหนึ่งบ่ทันได้แห้งพี่น้องอันนี้ผืนเล็กจ้ะห้าผืนพี่น้องให้เพิ่นซักเครื่องซักผ้าพังโอ้ยเนาะแฮ่งอากาศแฮ่งมาหนาวก็จั่งแม่นเครื่องมาพังอีกซั้นดอกโอ้ยยืนเบิ่งว่าวพู้นล่ะความสุขของท้องมาพี่น้อง <laughs> จักว่ากัดว่าแทะอิหยังป๊าดนกก็หลายพี่น้องจ๋าเบิ่งนกน่ะบนท้องฟ้าน่ะจ้ะบินเวินวันเวินวันจ้ะพี่น้องเอามาแต่ไสล่ะคือหลายแท้บินอยู่เทิงหัวเตยนี่พี่น้องหึเอ้ยนกมาแต่ไสคือหลายแท้บัดนี้ป๊าดหลายอีหลีเด้อจ้านกว่ะจักว่านกจักว่าบ่าวบุจักอันใดเป็นนกจักอันใดเป็นบ่าวเนาะพี่น้องเนาะเป็นว่าวเนาะบ่าวพะนะภาษาอีสานบ้านเตยเอิ้นบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ พู้น นี่ ให้เบิ่งป้ายอีกรอบนึงจ้าหงเว้นนี่เบิ่งแล้วมันฮ้อนแดดเนาะพี่น้องมันเห็นบ่ชัด นี่จ้าพี่น้องจ้า จัดการป้ายเรียบร้อยจ้า เขียนใหม่เรียบร้อยแล้วโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง ขายดิบขายดีเด้ออีหล่าเอ้ยให้แม่เตยขายของมันๆลูกค้าหลายๆเด้อ เขียนติดไล่ล้านพร้อมเดี๋ยวจะไปเอารูปอีหล่ามาติดอยู่พี่น้อง บอกพี่มอดแล้วล่ะเดี๋ยวจึงค่อยหาแอมทั้งหลังเอาเดี๋ยวจะเอารูปมาติดเอารูปอีหล่ามาติดก่อน ช่วงนี้บ่เป็นหยังดอกบ่มีฝนสดอกบอกพี่มอดไว้พี่น้องจ้าพี่มอดก็เลยว่าเอามาติดเอามาติดนะ <laughs> มันผุเลยแต่ว่าก็เสียดายนะพี่น้องเลยเอามาเขียนจ้ะ ลงมือเขียนเองเลย อ่ะได้สำเร็จแล้วพี่น้องพออ่านออก ให้ออเดอร์อัน พี่ออเดอร์ขนมเค้กแม่เตยเข้าหลายๆเด้อ อีหล่าเอ้ย ให้ลูกค้าแม่เตยเข้ามาหลายๆบ่ว่าสิเป็นกาแฟว่าส้มเนื้อส้มหมู หรือว่าพี่ออเดอร์อันอัน ขนมเค้กเนาะพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศดีหลายจ้ะพี่น้องจ้ามื้อเนี่ย หนาวอยู่แต่ว่าก็ บ่แม่นว่าสิแบบ คือจั่งซุซุมื้อเด้พี่น้องซุมื้อมันหนาวหนาวคักอีหลีจ้ะอันนี้แบบอากาศแบบสบายๆมื้อเนี่ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างออกไปเบิ่งกัน ทางนอกเข้ามาเนาะพี่น้อง หลังจากที่เตยติดไฟแล้ว อยู่ในกล่องมันแจ้งอยู่เด้จ้ะแต่ว่าตัวจริงๆแล้วบ่บ่ได้แจ้งเด้พี่น้อง มืดแน่แล้วเริ่มมืดแน่แล้ว สลัวสลัวแล้วแต่ว่า ในกล่องมันแจ้งจ้ะ เดี๋ยว ผุ่นท้องหมาฮู้ว่าเฮาสิไป เรียนน้ำหนาแล้วพี่น้องจักสิไปไสบุ่นน่ะ เสียใจบ่พาเธอไปดอกถนนใหญ่อะ <laughs> ฉันย้านรถชนเธออีก <laughs> ไปแล้วพุ่นพี่น้อง อู้ยว่าวสองตัว อยู่บนท้องฟ้า อากาศดีคักพี่น้องจ๋า นี่เอ้าทางนั้น เอ้า พี่น้องทางนั้นไฟไหม้อ้อยอีกแล้วทางนั้นเห็นบ่พอ ฝากทุ่งนาแต่ไปทางพูนมันจะมีแปลงอ้อยทางนั้นแปลงอ้อยหลายเด้อพี่น้อง นี่ ทุ่งนาแต่ยามมื้อแลงจ้าอันนี้ค่ำเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าในกล่องมันแจ้งซื่อป้ายตัวนี้ถามยายนุ้ยแล้วถามหลายๆคนลูกค้าหลายๆท่านที่เพิ่น อ่าเข้ามาจ้ะ เพิ่นบอกว่ามองมองมาจากถนนพุ่นเพิ่นมองเห็นเลยจ้ะ เห็นป้ายขาวๆเลยจ้ะมองเห็นง่ายแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้ย กันไปไปไว้ทั้งนั้นมันมองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆท่านที่แนะนำเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ เพิ่นว่าพอเห็นป้ายแล้วก็มันก็เข้ามามันก็เข้าง่ายเนาะจ้ะเพิ่นก็จั่งกล้าเข้ามาพี่น้องมื้อนี้ก็ลูกค้าร้านกาแฟก็มาเรื่อยๆจ้ะพอได้ขายเนาะพี่น้อง ดีกว่าเราปล่อยเวลาถิ่มไปซื่อๆจ้ะขนมเค้กเตยก็ pre-order นำมันร้านเขาไว้ แล้วก็มาอั่นโพสต์ขายหาลูกค้าจ้ะพี่น้องพอได้อั่นบาทสองบาทพอได้ตื้มกันจ้ะพอได้หาตื้มกันไปกับขายกาแฟเนาะพี่น้อง ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆจ้ะอันใดเฮ็ดได้เงินเฮ็ดเบิดละพี่น้องเอ้ยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนและก็สนับสนุนสินค้าของอั่นต้าวลูกตาลเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นส้มงัวคำมอดแหนมหมูสามชั้น กาแฟวิ่งเว้า กาแฟสด แล้วก็ขนมเค้ก ขนมปังปิ้งจ้ะ อันใดเฮ็ดแล้วอั่นขนมปังก็สิได้ปิ้งขายพี่น้องจ๋าเตยสั่งมาให้เด็กๆล่ะแล้วบัดนี้อั่นลูกค้าเพิ่นอยากกินอยากหยังจั่งซี้จ้ะเตยก็เลยขายไปนำพี่น้องจ๋าให้ลูกกินไปพร้อมขายไปนำพี่น้องอ่าค่ะเตยเปิดร้านทุกมื้อเลยพี่น้องฮอดหนึ่งทุ่มจ้ะหนึ่งทุ่มเตยก็ปิดร้านแล้วอันใดพอขายได้ก็ขายอันใดพอเฮ็ดเอ่อตื้มกันไปได้พอให้ได้อั่นลดค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างได้ก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอามาขายเจ้าของบ่ได้ลงทุนหยังจั่งพวกกาแฟเจ้าของบ่ได้เอ้ยบ่แม่นกาแฟขนมเค้กเตยบ่ได้ลงทุนอิหยังพี่น้องก็แค่หาออเดอร์แล้วก็ไปรับทางร้านมาส่งลูกค้าซื่อๆพี่น้องจ๋าร้านเขาก็มาส่งดอกบ่แม่นเตยไปเอาเองจ้ะเพราะเตยบ่มีรถไปเอาเนาะพี่น้องทางร้านมาส่งให้จ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋าเอาเอ่อวิวธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติบ้านนอกบ้านนายามมื้อแลงมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเป็นประจำของช่องต้าวลูกตาลขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอดแล้วก็ เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าอยู่ดีสำบายสุผู้สุคนร่ำรวยเงินทองจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า